สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นอิพิด่างขาวที่เราชำไว้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เราพามาดูที่เราชำนะคะ ก็คืออยู่ในน้ำนั่นเอง อยู่ในน้ำนะคะ นี่เพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นกระมัง เป็นกระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ เราก็ไม่ได้ชำในนี้หรอกค่ะ แต่ว่าเราชำอยู่ในกระถางนี้ นี่ เราชำในเข่งนะคะ เราชำในเข่ง เราจับจิ้มจิ้มจิ้มไว้ เราเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ อยู่เฉยๆไม่เป็น ก็เลยจับจิ้มใส่เข่งนี้นะคะ นี่เพื่อนๆดูลายของต้นอีพิด่างขาว พอจับจิ้มปั๊บนะคะ มันก็เริ่มโตนะคะ มันก็ไหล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 นี่ มันไหลที่กระถางนะคะ กระถางที่เป็นน้ำที่เราใส่ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ มันก็จะเกาะที่นี่ขอบ มันเกาะที่ขอบกระถางนะคะ มันก็จะไหลนี่ มันเกาะที่ขอบกระถางแบบนี้ นี่เพื่อนๆดู สวยงามมากๆเลยนะคะต้นอีพินี่ต้นนี้ใบใหม่นะคะ ใบใหม่มันก็จะอ่อนแอหน่อยนะคะ นี่ใบ ดูใบต้นอีพิสวยงามมากๆ อีพิด่างขาวนะคะเพื่อนๆ อีพิด่างขาว นี่ แล้วก็ มันก็จะเกาะตรงนี้อีกนะคะ นี่เกาะนี้อีก นี่มันจะชอบเกาะตรงขอบๆนะคะ ขอบกระถาง อันนี้เราก็เอาไว้ในน้ำนะคะ เราปลูกต้นไอ้พวกต้นแบล็กเมจิกมั่งนะคะ หรือหลายๆสายพันธุ์นะคะ นี่ที่อยู่ในน้ำสามารถที่อยู่ในน้ำได้ นี่ก็ต้นอีพิสวยงามมากๆเลย ชอบใบนะคะ ชอบใบ ชอบลายต้นอีพิ ลายมันสวยนะคะ ลายมันสวย นี่ พอโตมาแล้วเนี่ย ใบมันก็จะออกด่าง แล้วก็ใบก็จะฉีกแบบนี้ นี่ฉีกแบบนี้ สวยงามมากเลย นี่มันขอบที่กระถาง นี่อันนี้ก็จะยังไม่ใบยังไม่ใหญ่นะคะ ใบก็จะเล็ก อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์ต้นอีพีเล็ก ยังไม่ฉีกใบมันเล็กอยู่นะคะ นี่แล้วก็พอมันโตมันก็ไหลไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เกาะนั่นเกาะนี่ไปเรื่อย นี่ แล้วก็จะมีตรงนี้ข้างล่างอีกสวยงามมากเลย นี่ดูลายนะคะ ลายสวยมากๆ นี่อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เล็ก พันธุ์เล็กคือใบมันจะเล็กกว่า ใบจะเรียวๆ ยังไม่ฉีกนะคะ สวยงามมาก ดูลายมันสิคะสวยงามจริงเลย นี่อันนี้เราก็จะไว้เป็นทำพันธุ์นะคะ เราก็จะปลูกไว้เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้ามันโตเราก็ตัดข้อเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีก อันนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ค่อยด่างมากนะคะ ไม่ค่อยด่างมาก เราก็ปลูกไว้เราชอบ นี่ค่ะ อยู่รอบรอบรอบกระถางเลย รอบๆกระถาง ที่เป็นน้ำเลยนะคะ เนี่ย มันจะชุ่มชื่น เติมน้ำให้เขาหน่อย นี่ พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ที่สวยนะคะ